ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ BMW ในการท้าชน 4 ค่ายมอเตอร์ไซค์ของญี่ปุ่น ด้วยการเปิดตัวสปอร์ต full fairing 3 รุ่นใหม่ นั่นก็คือ S500RR S400RR และ S250RR ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยครับว่า ผมอยากจะพูดหัวข้อข่าวเหมือนเมื่อสักครู่นี้อย่างจริงจัง แต่คงเป็นได้เพียงแค่เรื่องล้อเล่นเท่านั้นครับ เพราะว่าภาพที่คุณผู้ชมกำลังชมอยู่ในขณะนี้นั้น มันคือมอเตอร์ไซค์จากประเทศจีนที่มีการโคลนนิ่ง S1000RR ของ BMW โดยยังไม่ทราบครับว่ามันคือยี่ห้ออะไร เป็นเพียงภาพข่าวเท่านั้น สังเกตดูก็จะเห็นนะครับว่ามันมีรูปโฉมดีไซน์ที่เหมือนกันหรือว่าคล้ายกันกับ S1000RR ทั้งไฟหน้า fairing โดยภาพรวมแล้วดูผ่านๆก็นึกว่า S1000RR อย่างแน่นอน โครงเฟรมเหล็กเหลี่ยมขนาดใหญ่ พร้อม subframe แบบโครงถัก และสวิงอาร์มหลังอลูมิเนียมที่ให้ความโดดเด่นสวยงาม ซึ่งสวิงอาร์มแบบนี้นะครับ ถ้าหากว่ามีการพัฒนาใส่ขนาด 150 ซีซีของเมืองไทยเราแล้วก็หลายคนคงจะดีใจ เพราะว่าหลายสิบปีที่ผ่านมาสวิงอาร์มรถมอเตอร์ไซค์ขนาด 150 ซีซีนั้นเป็นแบบเหล็กสี่เหลี่ยม หรือว่าเหล็กกล่อง หลายคนดูแล้วเริ่มเบื่อหน่ายนะครับอยากได้สวิงอาร์มแบบอลูมิเนียมแบบนี้ ซึ่งเจ้า S500RR คันนี้ นอกจากจะมีดีไซน์ที่เหมือนกับ S1000RR แล้ว ยังมี upside down หน้า ดิสเบรกหน้าคู่แบบ Radial Mount 4 ลูกสูบต่อข้าง จานเบรกลอยตัวหรือ Floating Disc ดูยังไงมันก็คือ S1000RR ย่อส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือการโคลนนิ่งครั้งสำคัญของค่ายมอเตอร์ไซค์จากประเทศจีน คาดว่าจะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้ ส่วนจะเป็นยี่ห้ออะไรนั้นมาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปนะครับ สำหรับภาพนี้มันคือใจมอเตอร์ S250RR และ S400RR ที่มีรูปโฉมดีไซน์เหมือนกัน แตกต่างกันที่เครื่องยนต์เท่านั้นครับ โดย S250RR จะเป็นเครื่องยนต์สูบเดียว 229.5 ซีซี ส่วน S400RR นั้นเป็นแบบ 2 สูบเรียง 367 ซีซีครับ สังเกตดูก็จะเห็นนะครับว่ามันเป็นการโคลนนิ่ง S1000RR โดยมีชุด fairing ที่คล้ายคลึงกัน ไฟหน้าอาจจะแตกต่างกันเพราะว่าคันนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ 2 ดวงซ่อนไว้ด้านในของ fairing แต่ดูเผินๆแล้วก็เหมือนกันครับกับ S1000RR โดยช็อคอัพหน้าเป็นแบบ telescopic มีดิสเบรกหน้าคู่ 2 ลูกสูบต่อข้าง แต่ไม่ใช่ radial mount เน้นดีไซน์ในภาพรวมนะครับที่ดูแล้วคล้ายคลึงกับ S1000RR ของ BMW สำหรับตัว S250RR ที่เป็นสูบเดียว 229.5 ซีซีนั้น ให้พลังแรงม้าสูงสุด 17 แรงม้าที่ 7,000 รอบต่อนาที 16.5 นิวตันเมตรที่ 5,500 รอบต่อนาที จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด มี 6 เกียร์ครับ ถังน้ำมันจุ 17 ลิตร น้ำหนักรวมอยู่ที่ 132 กิโลกรัม โครงสร้างเฟรมเป็นเหล็กเหลี่ยมขนาดใหญ่ สังเกตดูนะครับจะเห็นว่ามันมีคลีบด้านข้างของ fairing ที่คล้ายๆกับ S1000RR เหมือนกัน สีสันลายกราฟิกก็แทบจะเหมือนกันกับ S1000RR ขี่แล้วนะครับคงจะเท่ แต่ว่ามีราคาค่าตัวที่ย่อมเยาไม่แพงเกินไป ส่วน S400RR นั้นเป็นแบบ 2 สูบเรียง 367 cc ให้พลังแรงม้าสูงสุด 29.21 แรงม้าที่ 8,300 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 28 นิวตันเมตรที่ 6,200 รอบต่อนาที มี 6 เกียร์เช่นกัน มิติในภาพรวมทั้งความยาวความกว้างความสูงก็ไม่แตกต่างกันมากนักนะครับ เพราะว่าเป็นรูปโฉมดีไซน์ตัวเดียวกัน ถังน้ำมันจุ 17 ลิตรเหมือนกันครับ ยางหน้าขนาด 110/70 ขอบ 17 นิ้ว ยางหลัง 140/70 ขอบ 17 นิ้ว นับได้ว่าการโคลนนิ่งหรือว่าการทำวิศวกรรมย้อนกลับของจีนในคราวนี้ ออกแบบมาได้สวยงามและก็คล้ายคลึงเป็นอย่างมาก มันเป็นการพัฒนาที่ต้องถือว่าอาจจะไม่โดนใจใครหลายๆคน แต่ว่านี่คือก้าวย่างครั้งแรกนะครับของการพัฒนา ถึงระยะหนึ่งแล้วรถจากจีนหลายยี่ห้อ จะสามารถพัฒนาดีไซน์ของตัวเองได้ แต่ในช่วงแรกแบบนี้หลายค่ายต้องมีการ Copy and Develop ไปก่อน เมื่อฐานการเงินพร้อม แบรนด์มีความพร้อม อนาคตข้างหน้า รถเหล่านี้จะมีดีไซน์เป็นของตัวเองครับสำหรับใจมอเตอร์ เป็นบริษัทมอเตอร์ไซค์อยู่ในเมืองฉงชิ่งที่ประเทศจีน ความใหญ่ของบริษัทนั้นยังไม่มากครับ ยอดขายต่อปียังมีตัวเลขที่ไม่สูงเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าการพัฒนาในครั้งนี้ของเขาสามารถทำยอดขายในเมืองจีนได้เป็นกอบเป็นกำก็ไม่แน่ครับว่าอนาคตนั้น เราได้เห็นรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆออกมาอีกมากมาย เรื่องราวของรถมอเตอร์ไซค์โคลนนิ่งจากประเทศจีนยังมีอีกมาก เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไป นับจากนี้ครับ